โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Anime Saga ตัวที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือ อิจิโกะร่าง Hollow Form เนาะ หายังไง จากคลิปก่อนนะครับ ก็คือที่ผมลงไป มันจะเป็นร่างที่2 เราก็ต้องไปหาจาก ถ้าเราอยากเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้นะครับ ก็คือไปหาจาก story ด่านสุดท้าย act ที่ 5 ครับ โหมด Hard ขึ้นไป ก็จะมี drop ของออกมาก็คือ น่าจะชื่อว่า Mark Soul ป่ะ อ๋อ Soul Mask ครับ Soul Mask โอเค แล้วก็สามารถมาที่เครื่อง Evo แล้วก็ Evo ได้เลยครับ งั้นเราไปดู skill คร่าวๆของตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับรูปร่างรูปลักษณ์เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ TM1 1 2 3 4 5 โอเคครับ ประมาณนี้ ถัดมา skill นะครับ skill Z เป็นการฟันขึ้นออกไปด้านหน้า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตีแอร์ แต่ไม่มี iframe นั่นเองครับ skill ต่อมา skill X นะครับ ตีแอร์ ไม่มี iframe เหมือนกันครับ เป็นคลื่นไปข้างหน้าแบบนี้ครับผม โอเค ถัดมา skill C นะครับ skill C เป็นการระเบิดขึ้นไปรอบๆ ตีแอร์ แล้วก็ ไม่มี เอ้ย skill C อ่ะ มี iframe เนาะ ก็ลองดูนะครับว่า iframe ประมาณไหน นี่ครับ แป๊บเดียวเนาะ เป็นการระเบิดขึ้นรอบๆ มันจะตีทั้งหน้า ตีทั้งหลังเป็นวงกลมๆเนาะ ถัดมา skill V ตีแอร์ น่าจะ ตีประมาณนี้ครับ ระยะด้านหลังนี้ถึงด้านหน้า วงค่อนข้างกว้างอยู่ประมาณนี้ มี iframe เนาะ นี่ครับ เป็นการคำรามไป ครับ สำหรับ skill ก็มีประมาณนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไป test ในด่านสุดท้ายกันดีกว่า สำหรับด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะเป็น Act 5 เหมือนเดิม โหมด Hard นี่นะครับ ก็เราลองมาดูกับมอน แล้วก็ลองทุกคนลองดู test พวกระยะการโจมตีมันว่าโอเคไหม ว่าทุกคนว่ามันไกลหรือยังไง ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้ครับ เนี่ย skill ค่อนข้างไกลครับ แต่ว่าผมจะไม่ test damage จากพวกนี้เนาะ มันดูค่อนข้างยากแล้วก็ บางแบบ skill เช่น skill Z กับ X เนี่ยครับ มันตีเป็นแบบ หลายฮิตเนาะ มันอาจจะ เบาถ้าเรามา test กับมอนพวกนี้ เพราะว่ามอนพวกนี้มันเลือดค่อนข้างน้อย นะครับ damage มันอยู่ 7,000 10,000 ทั้งที่มันตีหลายฮิตอยู่ครับ คิดว่า 2-3 ฮิตแหละ เนี่ยครับ แล้วก็ของ trait ของผมนะครับ ก็เป็น 0.1 เนาะ มันก็จะมีการ damage มันก็จะแรงกว่าอันอื่นนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องการเก็บ พวก status ด้วย ว่าแบบเราฆ่ามอนไปครบ100ตัวมันก็จะบวกมาอีก 100% damage เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบ100แล้วก็ทุกคนลองดู damage กันดีกว่าว่า มันแรงไหม ผมไม่รู้เนอะว่า damage ตอนนี้มันประมาณไหนกัน damage โดยรวมของทุกตัวเนอะ แต่ที่เจอมาประมาณ 15,000 20,000 ก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้ damage อาจจะ อยู่ในระดับโอเคของมันแล้ว แล้วก็ cooldown ค่อนข้างไวเนาะ อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บให้ครบ100แล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า นะครับ ครบ100แล้วเนาะ stack มันสูงสุดแค่100เนาะตามที่เคยเห็นเนาะ dev เขาเคยบอกว่า มันมี cap damage ของมันเนื่องจาก ถ้าเราเคลียร์มอนไปได้เรื่อยๆแล้วแบบเก็บ stack ได้เรื่อยๆมันก็จะโกงไปหน่อยสำหรับ เกมนี้ด้วย โอเคครับ งั้นเรามาดู skill กัน skill Z skill Z นะครับ 76,000 ก็ลดไปทั้งหมด skill นี้ครับ 36,000 ใช่ไหม ผมขอเครื่องคิดเลขไปด้วย จะได้เลขเป๊ะๆเนาะ ใช่ครับ 36,000 เนาะ skill ถัดมา skill X นะครับ รอมันตีก่อน skill X skill X นะครับ ก็ damage 36,000 เหมือนกันครับ ผมเริ่มงงแล้วพอรอบก่อนที่ test อะผมลองเล่นมันได้ประมาณ 40,000 มันอาจจะติดคีย์หรือไม่ก็ stack มันเก็บได้สูงกว่านั้นหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะ อันนี้ damage 33,000 นะครับ เอามา skill V โอเคครับ ก็ skill Z กับ X เนี่ย 36,000 ทั้งคู่เลย skill C เนี่ย damage จะเบากว่าก็คือ 34,000 เนาะ แล้วก็ skill V 38,000 โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ damage ของตัวนี้ เพื่อนๆว่ายังไงก็ ลองคอมเมนต์ดูกันได้ครับเผื่อ ทุกคนคิดว่ามันดีหรือว่าไม่ดี แต่ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างแรงครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกันก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ